สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับจะได้เดินทาง มา ตามหาภารกิจตามหาสาวสวยเมืองพิบูลนะครับ เพื่อจะนำตัวไปทำการรักษาสงสารเธอครับ เมื่อวานผมก็ตามหาไม่เจอแต่ชาวบ้านให้ความร่วมมือโทรมาประสานเป็นอย่างดี แต่วันนี้ชาวบ้านแจ้งว่า ตัวเธออยู่นี่แล้ว ผมได้ประสานร่วมกับตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความ ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นอย่างดี แผลเศร้าบาทอันนี้ก็แผลเศร้าบาทได้ดิ ไปไหนกินข้าวยัง ไปเหมือนกันบ่ไปเหมือนกันบ่ ไปไม่บ่
บอกครับ
ฮะ
บอกครับผมไปปักถูกอยู่นะ
ฮะ
ผมไปปักถูกอยู่
ไปไหนก่อน
ผมไปปักถูกอยู่นะครับ
อ๋อนะ
ไปปักถูกอยู่นะครับอยู่บัด
โอ้ย
คุณตานะครับ
จักยังเป็นยัง อะไรก็แผลเศร้าบาทเด้อ ไอ้ไฟวันดี แผลทันไปที่หลังนอกแผลเศร้าบาทมันหลายแผลเหลือเกิน
5 บาท
อะไรแผลเศร้าบาท
จะทราบบาทเป็นครับ
ไม่หลาย ไม่หลายครับ คือตอนนี้ผมคุยกับคือทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับวันจันทร์ แต่วันจันทร์แต่ตอนนี้วันคันเอาไปในลักษณะนี้โรงพยาบาลเขาก็ปล่อยออกมานะ ต้องรอเขาเพราะว่าคุยไปเบิดแล้วนะ สวัสดีครับน้อง มันหลายแผลเลยอันนี้ก็แม่นเลยนี่ อันนี้ก็แม่นเลยนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนเธออยู่บ่
ในห้องน้ำ
นอนนอนนอน วนสินอนเลยนอนสักวันลาจะหลบ ใหญ่ขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่บ่
จะใส่กุญแจจะใส่ ก่อน จะใส่ก่อนไง
แน่น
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 ไอ้เจ้านี่มาหา
ไอ้จอนนี่มาหาไอ้เอาเงินมาให้ไอ้ซื้อแนวแซ่บๆมาฝาก
จอนนี่แน่
แน่นไอ้จอนนี่นี่
ลูกจะเข้าแน่ละ
ลูกจะข้าวมาคุยกับไอ้เนี่ย แน่น แน่น
บ่ไปเลยหรอกมื้อนี้มันคุย
บ่ได้เอาไปใส่หรอกละ
อย่างนอนนี่มีหยังพากันมาตะเอิญ
เออไอ้โบเลยมาดีไอ้มาดีมาดีเออไอ้จอนนี่อยู่นี่นี่หูจักว่าไอ้ไส้หนูได้นี่มามันออกมาคุยกับไอ้ก่อนมาดี
มีหยังจะคุย
เออ มา ไปไหนกินข้าวยังวะกินก๋วยจับปะหายพากินก๋วยจับ
หมอนุ่มมากิน
หนูไม่ใช่มากมั้ยฮะ
กินแล้ว
คือเขาบอกดีอยู่
หนูได้กินข้าวเช้าหรอบ่นี่
กินแล้ว
ฮะ กินข้าวเช้ายัง
อืม ไม่อยาก
หูจักไอ้บ่นี่จำไอ้ได้บ่นี่
จำได้อยู่
จำไอ้ได้บ่ไอ้จอนนี่ได้นี่คนเฮาไอ้เฮาคนบ้านเดียวกันแน่นอนว่าไอ้เป็นห่วงไอ้เป็นกำลังใจให้ไอ้จังว่าเขาบอกว่าไอ้จอนนี่แวะมาเล่นกับแน่แน่ไอ้ก็เลยมาหาหนูจังว่า ว่าจะให้หนูไปเฮ็ดงานนำ เอาหนูไปเฮ็ดงานนำเอาหนูไปเป็นนักร้องเอาหนูไปเป็นดาราไปเป็น MV พุ่นได้เล่น MV พุ่นได้ กินข้าววะออกไปกินข้าวนั่งออกมานั่งคุยกับไอ้ดีๆได้ไหมมา
หมอ
ข้าวเดียวออกมานั่งคุยกับไอ้ในข้าวเดียว
คนผู้งามใดไปอยู่ในห้องน้ำนี่
ไม่
ข้าวเดียวไปอยู่อย่างในห้องน้ำคือบอกมานอนอยู่ข้างนอกดีๆ ฮะ
งานผู้ชาย
ฮะ
หลายอย่าง
อันไหนก่อนนะ
งานผู้ชายหลายอย่าง
ผู้ชายแบบไหน ผู้ใดผู้ชายเขาเห็นอย่างหนูอยู่บ่
บ่ต้องย้านดอก
ได้ข่าวว่าผู้ใดมาตีหนูบ่ไอ้สิไปจัดการมันให้ ฮะ
อืม
มีไผได้มาตีหนูอยู่บ่
บ่
ฮะ
โอ้จะนอนแล้ว
แน่น มีเงินติดตัวบ่ไอ้สิเอาเงินให้ ไปอยู่หม่องใหม่ดีๆปะไอ้พาไปเซาเฮือนให้อยู่ปะ ไปอยู่ห้องดีๆบ่ไอ้บ่อยากให้อยู่จังซี่ไอ้ที่โตนหนู ไปเซาห้องอยู่ดีๆปะเอาบ่ มีหม่องเหล้าตากผ้ามีตู้เสื้อผ้าดีๆมีหยังดีๆเอาออกมานั่งคุยกับไอ้จอนนี่ข้าวเดียวมะไอ้เป็นห่วงหนูนะนี่ไอ้เล่นแวะมาเล่นน้ำนี่เป็นห่วงขึ้นฮอด มาแน่ออกมาคุยกับไอ้ก่อนข้าวนึงมะ มานั่งคุยกันข้าวนึงหาเทื่อหนูอยากไปอยู่ห้องดีๆไอ้สิได้ไปเซาห้องให้ แน่น
หมอบ่เป็นหยังหรอกค่ะ
มามันออกมานั่งคุยกับไอ้ข้าวนึง
มาแน่นมา
ไอ้ถามข่าวเนี่ยบ่ได้พ้อกันโดนบ่ได้พ้อกับหนูโดนออก ไอ้มาดีได้นี่ไอ้มาเป็นห่วงเป็นใยได้นี่ ขาดเหลือยังไอ้สิได้ซอยบ่มีเงินมีทองไอ้สิได้เอาเงินให้ออกมาคนเก่งมะ สิได้ไหม
มาแน่นมาเวลามา
มาหาไอ้นี่ข้าวเดียวไอ้บ่แม่นไผได้นี่ไอ้ซ้ายคนบ้านเดียวกันได้ไอ้จอนนี่ได้นี่มา ออกมาหาไอ้ก่อน สิแม่น้องสาวโอ้จักควม มา ออกมานั่งเล่นน้องไอ้จะเข้ามานั่งคุยกับไอ้จะเข้า ถามข่าวมีหยังจะให้ซอยเหลือแบบไหน
บ่บ่มัก
มาหนีก่อนข้าวนึง มาออกมาหนีก่อนน้องละมานั่งพี่ก่อน แน่นมานั่งคุยกับไอ้ข้าวนึง
บ่บ่มีหยังจะคุย
อะไรกันนะ เดี๋ยวไอ้ถามก่อนตอนนี้หนูอ่ะมีหยังอยากให้ไอ้ซอยเหลือบ่มีไผรังแกห่นูบ่มีไผทำลายหนูบ่
บ
ฮะ มี
บ่ต้องมาหลังหนูหรอกสิมารังแกหนูเฮ็ดหยัง
บ่หมายถึงว่ามีไผได้ทำลายรังแกหนูบ่
ที่เป็นผ่านมามันก็มีอยู่แต่ตอนนี้บ่มี
พวก แล้วหนูคือได้มานอนอยู่จังซี่น้องบ้านมันเป็นบ้านไผ บอกไอ้ฟังดู มันหมายถึงว่าเขาคือเดี๋ยวมานอนอยู่ในห้องน้ำนี่สิ ฮะแน่น
ก็เล็กน้อยมันย่างผ่านไปผ่านมามันเดินแลเขามาก็ตกเป็นห่วงรักโตเจ้าของตัวเนาะเพื่อสิไปนอนแบบบ่มีประตูหน้าต่าง
บ่แล้วอันนี้มันห้องน้ำแม่หนูคือเดี๋ยวมึง
ก็ห้องน้ำเป็นหยังอยู่โรงพักหนูก็เคยนอนอยู่ห้องน้ำเหมือนกันหนูก็ยังนอน อันนี้นอนอยู่ที่บ้านเจ้าของก็ยังกล้านอน
อันนี้มันบ้านเฮาบ่นี่หรือบ้านไผ
บ้านคนอื่น
บ้านคนอื่นแต่เฮามานอนอยู่บ้านคนอื่น แล้วทุกมื้อนี้หนูเฮ็ดงานอยู่ไส
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดงานแล้วได้เงินไสกินข้าว
รอขอหาขอชี
รอขอหาขอสิบรอขอหาขอสิบแล้วเขาเจ้าให้หนูบ่50นี่ หือ ไอ้คันอยากไปเฮ็ดงานทางไหนบ่มีอยากเฮ็ดงานอยากลงทุนอยากเฮ็ดหยังบ่
บ่อยากเฮ็ดตอนนี้บ่อยากเฮ็ดหยัง
บ่อยากเฮ็ดหยังทุกมื้อนี้ นอกจาก
หนูอยากอยู่แบบคนบ่มีประโยชน์
อยากอยู่แบบคนบ่มีประโยชน์อยู่แบบใดแบบคนบ่มีประโยชน์
บ่อยากเว้านำผู้ใดแค่นี้ล่ะ อย่านอนหนูรำคาญ
หนูอยากอยู่แบบคนบ่มีประโยชน์ได้ยินบ่
ผมอยากอยู่คือกัน ผมก็อยากอยู่แนวนั้นคือกัน
ผมใส่สโลแกนไว้ครับ
อยากอยู่แบบ
อยู่คนอยู่แบบบ่มีประโยชน์เลย
บ่มีประโยชน์ หนูอยากนอนได้ยินบ่ แนวไหนล่ะ กัน
อุ้มแล้ววันนี้
มันอุกแล้วมันจะเอาไปยังไงล่ะคือหมายถึงว่า
ว่าเอาไปมื้อนี้เขาบ่รับ แล้วรอ
คือเก่าอีกไม่คือถ้าเราควบคุมตัวไป
เรา
ถ้าไปแล้วปุ๊บ ทางหมอเขาปล่อยออกมามันสิย่านเที่ยวหนาวมาอีกมันสิบ่คุยนำเฮาแม่นบ่ล่ะตอนนี้ก็คือวิธีการหมายถึงว่ากล่อมทำให้เธอเกิดความเชื่อมั่นในตัวพวกเฮาก่อนนะครับ
แม่ แม่
ก็เลยแต่ตอนนี้ก็
เอา
หาวิธีแล้วนะครับ เอาไปบ่ได้ดอกไปควบคุมบ่ได้ดอก
บ่ได้
มันบ่ได้คุ้มค่าระบาดได้ล่ะแม่นบ่ครับ
บ่ได้
เดี๋ยวเอาสิผมว่าเบื้องต้นเมื่อวานเนี่ยได้โทรปรึกษากับท่านผอ.ธนงศักดิ์ผอ.โรงพยาบาลพิบูลเดี๋ยวเพิ่นจะให้ความร่วมมือเพิ่นให้ความร่วมมือเดี๋ยวเพิ่นสิดำเนินการวันจันทร์ว่าซั่นวันจันทร์เดี๋ยวคันเป็นยังไงจากนี้ไป
มันก็แก้หรอกถ้ามันถึงยากก็
จากนี้ไปฮอดวันจันทร์เดี๋ยวผมสิลองมากอมนายเนาะ
โอเค
คันแม่นจังไดปุ๊บคันเธอบ่ไปก็จังสิใส่มาตรการ ควบคุมตัว
อืม
เพราะตอนนี้เรามันไม่ได้น่ากลัวตรงที่เรารู้อยู่ที่อยู่เป็น หูจุดมองเธออยู่นะ
อืม
หูจุดเธอนอนเธออยู่แล้วมาเอาย่ามได้ก็ได้ค่ะสิเอาแต่ด้วยวิธีการอยากกล่อมให้เธอสมัครใจไปทำการรักษาด้วยตัวเธอเองแต่ขันที่ควบคุมตัวใส่กุญแจมือไปเนี่ยโอ้ผมมองว่า มันคือหลายๆรอบที่ผ่านมา
ไปก็ออกมาไปก็ออกมา
ไปออกมาคือเก่า ละ <laughs> เบื้องต้นนะครับต้องขอบคุณทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารนะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พิบูลที่ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับมาช่วยดำเนินการหลายๆท่านอาจจะเห็นในคลิปนี้นะครับ ว่าตัวเธอยังจะพูดจาสับสนทางเรายังไม่พร้อมที่จะควบคุมตัวไปนะครับเดี๋ยวผมมีด้วยวิธีการของผมผมจะใช้รูปจิตวิทยาพูดจาเกลี้ยกล่อมหาวิธีการให้เธอ ยอมที่จะไปทำการรักษานะครับแต่ณเวลานี้อย่างที่ท่านเห็นนะครับเธออาจจะพูดจา แบบ ผ่านยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ
ครับอีกอย่างคือบ่ได้สร้างความเดือดร้อน
นะอีกอย่างเธอยังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความน่าสงสาร หลังจากนี้ตื่นก็จะเดินเล่ร่อนนะครับเดินเล่ร่อนทั่วอำเภอ
มึงถอยไปไกลไทย
เดินเล่ร่อนทั่วอำเภออ่ะรอติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปครับจะทำอย่างไรเพื่อจะพาน้องแนนสาวสวยคนนี้ ไปทำการรักษาได้เดี๋ยวผมจะต้องวางแผนกับอีกหลายหน่วยงานหลายวางแผนกับอีกหลายหลายทีมนะครับเพื่อที่จะทำอย่างไรจะพาตัวเธอไปโดยละมุนละม่อมไม่อยากควบคุมตัวเพราะถ้าควบคุมตัวไปมันเฮ็ดได้เป็นว่าแต่มันหมายถึงมันไม่สำเร็จนะครับมันบ่สำเร็จออกมามันสิยานผมได้มันจะกลัวจอนนี่ มันจะกลัวตำรวจหรือกลัวอะไรหลายๆอย่างต่อไปนะครับก็เลยเราต้องมองถึงภาพการทำงานในอนาคตต่อไปด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ปล่อยให้เธอนอนก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะมาพูดคุยซื้อขนมมาฝาก เอาแบบให้เธอหลึงว่าหน่อยเนาะ ซื้อขนมซื้อเสือในซื้อ ผาหน้าไม่ซื้อยังมาฝากเธอให้มันเธอหักแพงผม ให้เหมือนว่าอยู่ภายใต้คำสั่งจอนนี่แล้วทีนี้เฮ็ดจังได้ก็ได้ให้เพื่อฮักจอนนี่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เบื้องต้นมือนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจพิบูลมังสาหารครับรอติดตามครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้ก่อนมานั่งคุยครับเสือแดงครับพี่ไอ้ไว้ผมคือไรเป็นไอ้เจ้า ก็นอนนี่บ่ ฮะ นอนนี่บ่อ๋ออันนี้นอนนี่เนาะแล้วเสีย20 บาทเรา20 บาท หลายแผลเหลือเกิน
อะไรแพ้อย่างมึงยังบอกเลยนะ เย็น เย็น ทำไมก็ไปซื้อว่าสบาย
มองอยู่คุมนี่มันหลายแผลเหลือเกินครับแผลนั่นก็แม่น นั่นก็แม่นในห้องน้ำก็แม่นอ่ะครับรอติดตามตอนต่อไปครับว่าจะภารกิจนี้จะสำเร็จลุล่วงหรือไม่นะครับเนาะเบื้องต้นวันนี้ต้องขอบคุณทางผู้กำกับพิบูลและตำรวจพิบูลนะครับนี่คือเรื่องราวณเวลานี้เธอยังไม่คุ้มข้างเธอยังไม่สร้างปัญหาให้ใครนะครับเพียงแต่ว่าด้วยเธอประสาทจากการเสพยามานานนะครับแล้วก็ตอนนี้เธอก็ไม่ได้เสพยาแล้วเพียงแต่ว่าเป็นบ้าแล้วเอาง่ายๆแต่จะเอายังไงถึงจะเอาไปรักษาได้อ่ะรอติดตามครับสวัสดีครับ